สวัสดีครับพบกันอีกหนึ่งคลิปนะครับกับอาจารย์เอ็มนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่จะมาบอกกล่าวว่าอาจารย์เอ็มก็ได้รับเกียรติจากท่านเจ้าสัวชูชัยนะครับที่โรงแรมชูชัยบุรีศรีอัมพวานะครับวันนี้มาทำพิธีตั้งศาลของพระชัยมงคลและศาลตายายนะครับท่านผู้ชมจะเห็นว่าการได้ทำพิธีถ้าทำให้ถูกต้องก็จะเป็นมงคลกับทั้งเจ้าภาพและผู้มาร่วมพิธีนะครับและวันนี้เรามาดูด้านหน้านะครับกับ โต๊ะบวงสรวงหรือพิธีบวงสรวงโดยการที่เราได้จัดในเรื่องของบายศรีทั้งบายศรีพรหมบายศรีเทพบายศรีบัตรพระเกศตลอดทั้งผลไม้ต่างๆนานานะครับแล้วก็ ทั้งผลไม้9ชนิดขนมหวานกายบวชนะครับเราก็ได้จัดเตรียมไว้สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเรามีทั้งของคาวของหวานนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ให้ท่านได้ดูนะครับพิธีทำให้ถูกต้องการทำพิธีบวงสรวงที่ถูกต้องแล้วเนี่ยเราจะทำพิธีไม่ว่าจะเปิดทั้งแม่ธรณีไหว้เจ้าที่เจ้าทางและการทำพิธีบวงสรวง ให้ถูกต้องก็จะทำให้ท่าน เกิดสิริมงคลทั้งเจ้าภาพและเจ้าพิธีนะครับวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านชูชัยชัยฤทธิเลิศที่ได้มาถึง อัมพวานะครับจังหวัดสมุทรสงครามก็สถานที่ที่เป็นมงคลแห่งนี้ก็อยากจะบอกว่าให้ทุกท่านเนี่ยมีโอกาสก็ได้ติดตามกันในคลิปของอาจารย์เอ็มอย่าลืมกด Subscribe นะครับแล้วก็รวมไปถึงกดกระดิ่งนะครับให้กับอาจารย์เอ็มด้วยและมีสาระน่ารู้อะไรดีๆเราจะให้คลิป ดีๆในคลิปข้างหน้าให้ท่านแต่วันนี้ลาไปก่อนกับ โรงแรมชูชัยบุรีศรีอัมพวาครับผม ครับสำหรับท่านที่ต้องการให้อาจารย์เอ็มไปเป็นเจ้าพิธีหรือทำพิธีกรรมโดยพิธีกรรมไทยแบบโบราณไม่ว่าจะเป็นการตั้งศาลถอนศาลการวางเสาเอกนะครับรวมไปถึงการตั้งศาลตี่จูเอี้ยะก็อาจารย์เอ็มก็รับทำนะครับยังไงถ้าสนใจติดต่อข้างล่างเบอร์โทรนี้นะครับแล้วก็อาจารย์เอ็มสามารถที่จะบอกกล่าวแล้วก็ชี้แนะให้ถูกต้องถ้าสนใจอย่าลืมนะครับติดต่อเบอร์นี้ได้เลยครับ